สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ชายทะเลปากน้ำหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ อยู่บริเวณ ริมชายทะเลที่มี เรือหลวงจักรีนฤเบศรจำลองนะครับ เมื่อกี้เราได้ถ่ายภาพรีเสิร์ชเป็นภาพ ขับรถวนบริเวณเรือหลวงนะครับ แต่ยังไงผมจะนำภาพใส่ไปให้ดูนะครับ
เปสมอพลันออกสันดอนไป ลัดไปเกาะสีชังจนกระทั่งกระจงไฟ เที่ยวหาข้าศึกมีใจนึกจะกลับมาใน ถึงตายตายไปตายให้แก่ชาติของเรา พวกเรารู้รู้เก็บแล้วลงจำ รับดาบไว้พลางสร้างบนยอดดาบจะนำสยามคือชาติของเรา
เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวบนเรือนะครับ ไปกันเลย
เราจะพาไปหาทางขึ้นนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น ชายทะเลปากน้ำหลังสวนนะครับ ตรงนี้เราอยู่ด้านข้างซ้ายมือ เขาจะเป็นบอกว่าเป็นที่สถานที่ประทับเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ลองเข้าไปข้างในไหม เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เคยมาแต่เที่ยวด้านนอกไม่เคยเข้าข้างใน โอ้ด้านในเป็นอย่างนี้นี่เอง ฝั่งนี้ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองกัน
หลังจากที่เราขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลานกว้างๆนะครับ เหมือนเรือหลวงจักรีนฤเบศรลำจริงเลยนะครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับ จะเป็นในส่วนของ หอบัญชาการนะครับ ก็ทำออกมาได้ใกล้เคียงกับเรือจริงเลยนะครับ แต่ว่าขนาดจะเล็กกว่านะครับผม แต่ยังไงเดินไปดูกันต่อเลยนะครับ เราเดินมาจนสุดทางแล้วนะครับ ถ้าเป็นเรือหลวงจักรีนฤเบศรลำจริงก็จะเป็นในส่วนของ ตัวปล่อยเครื่องบินนะครับ ก็คือเครื่องบินจะมาสุดตรงนี้แล้วก็บินออกจากเรือไปเลย นะครับ เดี๋ยวเราแพนไปให้ดูนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นธงของกองทัพเรือนะครับ ด้านหน้าของกล้องนะครับ จะเป็นศาลกรมหลวงชุมพรนะครับ เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปสักการะกันเลยครับ เรามาถึงด้านหน้าของศาลแล้วนะครับ ก็จะมีกระถางธูปแล้วก็มีเชิงเทียน นะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นทหารเรือสองท่านนะครับ คอยเฝ้าหน้าศาลอยู่นะครับ นี่ด้านในมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งไหว้อยู่นะครับ ก็จะสวยงามเลยนะครับ มีการจัด ตกแต่งไว้ อย่างสวยงามเพื่อให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่ศรัทธาในเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเนี่ย ได้มาสักการะกันนะครับ แต่ยังไงเราจุดธูปกันก่อนนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตไหว้แล้วก็อธิษฐานขอพร แต่ยังไงเราจะกลับมากันนะครับ ไหว้ขอพรเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปปักธูปกันครับผม ก็ขอจบทริป เรือหลวงจักรีนฤเบศรจำลองไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ